เมื่อคืนนี้ชุดลาดตระเวนชุดเคลื่อนที่เร็วของกรมการปกครองตำรวจภูธรเชียงใหม่ก็ออกมาตรวจตราความเรียบร้อยนะคะนี่เป็นมาตรการรองรับการขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องสามารถปิดตี 4ได้ตั้งแต่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ จุดหนึ่งที่คงจะเป็นไฮไลท์ของมาตรการก็คือการตั้งจุดสกัดเมาแล้วขับบริเวณพื้นที่เสี่ยงนะคะ สถานประกอบการเขาก็จะมีจุดพักคอยให้กับคนที่มาใช้บริการแล้วมีอาการเมาให้ส่างก่อนแล้วก็ รอให้ญาติมารับกลับคือห้ามขับขี่โดยเด็ดขาดนะคะ ถึงแม้มาตรการจะถูกบังคับใช้อย่างเต็มที่ในคืนแรกแต่ก็มีอุบัติเหตุที่ชายชาวต่างชาติค่ะขับรถพุ่งชนคนงานเสียชีวิต1คนบาดเจ็บ2คนตำรวจตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายสูงถึง121มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ เครือข่ายชุมชนเมืองรักเชียงใหม่เรียกร้องให้รัฐบาลทบทวนนโยบายนี้เนื่องจากมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นและยังก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนที่อยู่ในเมืองกระทบกับวิถีชีวิตของชาวบ้านค่ะ
ตายจะมองว่าคนสองคนเนี่ยมาถูก เพราะอันนั้นคือชีวิตคนนะ จะเอาไอ้วิธีคิดอย่างเงี้ยมาแล้วก็ กลายเป็นคนที่เป็นคนธรรมดาบ่มีปากมีเสียงเนี่ย บาดเจ็บล้มตายอย่างเงี้ย แล้วจะไปอย่างใดต่อ ยังคิดว่าส่วนการปิดผับตี 4เนี่ยมันดีอยู่กาย
ซึ่งหนึ่งในผู้ที่ได้รับรายงานว่าบาดเจ็บสาหัสนะคะมีอาการตับแตกสมองบวมจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็คือนายไตรรัตน์บุญคูบอนอายุ 22 ปีค่ะซึ่งญาติได้แจ้งข่าวผ่านสื่อสังคมออนไลน์ในจังหวัดเชียงใหม่ขอรับบริจาคเลือดทุกกรุ๊ปนะคะเพื่อที่จะ ให้เขาสามารถผ่าตัดได้ซึ่งในขณะนี้อยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ญาติแจ้งว่าผู้บาดเจ็บมีอาการเลือดไหลไม่หยุดแต่ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะผ่าตัดได้ค่ะ